พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย พวกท่านคือธรรมทัศนาจร ผู้หวังจะสัญจรไปกับเราพระมาลัย ใช่หรือไม่ การจะเดินทางท่องแดนนรกได้ จะต้องมีความแตกฉานในพระไตรปิฎก มีบุญญานุภาพมาก มีญาณวิเศษ สิ้นอสวกิเลส จึงบรรลุธุดงควัตร หากแต่ด้วยพวกท่านทั้งหลายมีใบเบิกทาง คือการที่ท่านทั้งหลายได้ยอมรับในกรรมหรือการกระทำของตน และได้จารึกลงบนใบเบิกนั้น จึงทำให้ท่านทั้งหลายได้รับธรรมานุมัติให้เข้าถึงซึ่งดินแดนที่จะสำแดงผลของกรรมนั้น ให้ได้เห็นเป็นประจักษ์ เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง จะทำกรรมใด กรรมดีก็ตาม กรรมชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ที่พวกท่านได้เห็นข้อความที่สลักหลังอยู่นี้ เป็นเครื่องบ่งชี้ว่า กรรมใดที่ท่านได้ทำไว้ กรรมนั้นก็จะเหมือนอักขระที่ถูกตอกลิ่ม ชี้การกระทำความผิดของท่าน เพื่อส่งต่อมายังการลงทัณฑ์ในแดนนรกแห่งนี้ เอาตัวมันมา มันผู้ก่อกรรมทำเข็ญ ทำอย่างไร เราจึงจะดับร้อนผ่อนเย็นให้แก่พวกเขาได้ ข้าแด่พระมาลัย ใครทำกรรมไว้ต้องรับกรรม โดยไม่อาจได้รับความปราณี เพราะตอนคนเหล่านี้มีชีวิต ก็หามีความปราณีต่อคนอื่นไม่ คิดหวังเพียงตนเป็นสุขล้น โดยไม่ได้สนใจผลแห่งการกระทำที่ได้ย่ำยีต่อผู้อื่นไว้ เมื่อตายไปก็สมควรแก่การได้รับลงโทษทัณฑ์จากกรรมนั้น เมื่อเราเข้าฌาน เราได้เห็นอดีตแห่งการก่อกรรมของคนเหล่านี้ที่ผ่านมาทั้งชีวิต เมื่อเรามองท่าน เราได้เห็นไปถึงวันที่ท่านได้ทำกรรมที่ไม่อาจย้อนคืน ไม่ว่าด้วยเจตนาหรือความพลั้งเผลอ กรรมนั้นได้เป็นบาปล่วงไปแล้วอันเกิดจากความประมาท เมื่อครั้งทุกคนยังมีชีวิต ต่างคิดแต่สำเริงเริงสุข สนุกไปกับมายาที่พล่าผลาญเวลา ที่จะได้ก่อกรรมดี ดูอย่างฝูงมนุษย์ผู้หลุดเข้าไปในกามาเหล่านี้ ที่เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า เมื่อละเมิดศีลเพียงหนึ่งข้อ ก็จะก่อบาปทำลายศีลข้อต่อๆไป จนสุดท้ายก็กลายเป็นผู้หลงในการก่อบาปซ้ำให้กรรมซัด เพราะถือว่าอย่างไร ตนก็เป็นคนบาปแล้ว เพราะก่อบาปซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อตายตกลงมาในนรก จึงต้องถูกลงทันหลายชั่วกับกัน คือถูกทรมานจนตาย ตายแล้วฟื้น ฟื้นแล้วถูกลงทันให้เจ็บปวดจนตายไปอีก เป็นอย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อใดพวกเขาเหล่านี้จะพ้นบาปเคราะห์ ขึ้นกับกรรมดีที่มีสะสม หรือบุญที่ได้รับจากญาติโยมที่อุทิศมา ทำอย่างไรญาติโยมจะรู้และอุทิศมา ที่ว่าท่านจะนำความที่ท่านได้เห็นนี้ไปบอกเล่าแก่เหล่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายได้เห็นแล้วใช่ไหม จงจำไว้ และนำกลับไปบอกกล่าวแก่ทุกคนบนภพโลก
พี่ครับแวกทางนะครับเดี๋ยวนักแสดงมาแวกทางเลยครับเดี๋ยวนักแสดงมา
มีคนบาปที่ไร้ใบเบิกทางมาถึงท่านด้วยใช่หรือไม่ จงเอามันออกมา เตรียมรับกรรมพิพากษา เอาตัวมา สอบกรรมทั้งหลายที่ทำมาให้ท่านสุวรรณสวรรค์ได้บันทึก ก่อนจะพาไปหาท่านท้าวยมบาล ธรรมทัศนาจรทั้งหลาย หากเจ้ากล้าที่จะบอกความจริงว่าเจ้าได้ทำกรรมอะไรมา จงเดินไปตามเส้นทางนั้นเถิด เจ้าทำกรรมอะไรมา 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 มนุษย์ทั้งหลายจะต้องไปเกิดเป็นเปรต มีชีวิตอยู่ในอบายภูมิ หลังจากละเลิกไปแล้ว ก็เพราะมีเหตุมีปัจจัย หรือปฏิปทาอันยังสัตว์ให้ไปถึงเปรตนั้น ได้แก่อกุศลกรรมบถ กล่าวคือ ความชั่วที่ทำไว้ทางกายวาจาใจ เจ้าทำกรรมอะไรมา ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาย พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภอยากได้ของเขา พยาบาทปองร้ายเขา มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดจากกองธรรม เมื่อผู้ใดประพฤติอกุศลกรรมบถ ผู้นั้นชื่อว่านำตนเดินไปตามปฏิปทา ทางไปสู่โลกเปรตแล้ว คนที่ชอบฆ่าเป็ดฆ่าไก่ตีไก่เชือดหมูเชือดวัว อยู่เป็นอาจิณ เวลาตายไปแล้วต้องไปเกิดเป็นเปรต ประเภทตัวเป็นคนหัวเป็นไก่ หรือหัวเป็นหมู ตามแต่ผลกรรมณที่นี้ คือสถานพิพากษาสุดท้าย หลังการตายดับ ขอทุกคนจงสดับรับฟังท่านพญายมบาล
กรรมอันพวกเจ้าทุกคนได้ก่อ ข้าได้มองเห็นนับแต่เจ้าทุกคนได้กำเนิด ตอนนั้นเจ้าได้สำนึกถึงผู้มีพระคุณผู้ให้กำเนิดหรือไม่ เมื่อเจ้าเติบเจ้าโตมา เจ้าได้ทำสิ่งที่เห็นเป็นประโยชน์แก่ตน จนก่อโทษแก่คนอื่นหรือไม่ เมื่อเจ้าชรา เจ้าได้อภัยแก่ผู้ที่เคยถือโทษโกรธขึ้น และยังดื้อดึงอาฆาตมาตร้ายหรือไม่ และเมื่อเจ้าตาย เจ้าได้รำลึกถึงกรรมดีที่เคยได้ก่อไว้บ้างไหมว่าทำสิ่งใดมา ข้าไม่ได้มีหน้าที่ลงโทษเจ้า เพราะเจ้าทำผิด หากแต่ข้าลงโทษตามกรรม ที่เจ้ายังไม่สำนึก
มันผู้นี้ได้ทำกรรมตามที่ได้มีการจารึก และได้ลงอักขระไว้บนแผ่นหลัง
จงนำมันไปลงโทษยังสัญชีวนรก การสุตนรกสังฆาตมหานรกโรรุวกมหานรกมหาโรรุวกมหานรกตาปนะมหานรกอเวจีมหานรก และพวกนั้นเล่า พวกเจ้าต่างล้วนมีบาปกรรมติดตัวมา
พวกเขาได้รับธรรมานุมัติให้ได้ธรรมทัศนาจร ยังไม่ถึงวาระแห่งการแตกดับ เมื่อพวกเขาสดับรับฟังแล้ว ข้าเชื่อว่าเขาจะรู้ละกรรมที่ทำมา และเมื่อกลับไปยังภพโลกา จะหันหน้าหาธรรมและคุณความดี ข้าจะให้โอกาสเจ้า ได้ทิ้งกรรมที่เจ้ากระทำไว้ณที่นี้ และเมื่อกลับคืนขึ้นไปบนภพโลก จงไปบอกแก่มนุษย์โลกให้เข้าใจ เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง จะทำกรรมใด กรรมดีก็ตาม กรรมชั่วก็ตาม เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น
และสำหรับท่านที่มีกระดาษสีแดงนะครับ เราจะทิ้งกรรมไว้ที่นี่ไม่เอากรรมนั้นกลับไปนะครับ ขอท่านนำกระดาษแดงไปผูกยังหุ่นรูปปั้นเหล่านี้เลยนะครับ เราจะละทิ้งกรรมไว้ครับ กรรมเหล่านี้ทิ้งไว้ที่นี่นะครับ เราจะไม่นำกลับไปยังภพภูมิโลกนะครับ และเดี๋ยวฟังพญายมบาลกล่าวแก่ท่านนะครับ กระดาษแดงผูกได้เลยนะครับ ผูกได้เลยนะครับ เราจะทิ้งกรรมไว้ครับ
พวกเจ้าทุกคนเห็นแล้ว ว่าเมื่อเจ้าทำกรรมใด ลงมานรกนี้เจ้าจะเจอกับอะไรบ้าง ข้าจะปล่อยให้เจ้าทิ้งกรรมไว้ที่นี่ แล้วกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทำความดีรักษาศีลห้าไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเจอกันในนรกภูมิแห่งนี้ ขอให้พวกเจ้ากลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยอย่างมีความสุข ขอให้ทุกท่านโชคดีเชิญ
ครับและขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านนะครับ